และภาพบรรยากาศด้านหลังนี้นะครับเป็นภาพของชุมชนนะครับที่กำลังได้รับสาระความรู้จากวิทยากรนะครับที่มาเขาเรียกว่าบรรยายพิเศษให้ในวันนี้ครับผลจากความร่วมมือร่วมใจของชุมชนนะครับและรวมไปถึงนะครับศูนย์อุตสาหกรรมภาคที่4นะครับจังหวัดอุดรธานี ผลจะมาเป็นอย่างไร ความรู้ในครั้งนี้เนี่ยจะทำให้ชาวบ้านและชุมชนกลุ่มนี้นะครับมีความรู้เพิ่มเติมมากขึ้นแค่ไหนเดี๋ยวไปติดตามชมพร้อมกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับหลังจากที่เรารู้ไปแล้วว่าผู้ซื้อผู้ขายมีความสำคัญกันยังไงทำกิจกรรมกันไปแล้วคราวนี้ยกหน้าที่ให้พี่เอเชียสานต่อเลยแล้วกันนะฮะโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับไปแล้วฮะ
ครับ ขอบคุณมากครับ ครับขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเราต่อกันเลยเนาะช่วงแรกเราก็ปูพรมเรื่องการตลาด ออนไลน์เนาะที่ผมแนะนำนะครับให้ทุกกลุ่มนะครับแบ่งกันครับระหว่างผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายทำไมเราถึงซื้อสินค้าทำไมเราถึงไม่ซื้อทำไมเราถึงขายได้ทำไมเราถึงขายไม่ได้ก็จะแนะนำทางกลุ่มนี้และ กลุ่มอื่นๆของทั่วประเทศนะครับที่ได้รับฟังรับชมผ่านรายการด้วยนะครับว่าสามารถเอาเกร็ดความรู้ที่ระดมความคิดเมื่อกี้เนี่ย ไปปรับใช้ในแต่ละวิสาหกิจแต่ละชุมชนของตัวเองต่อไปได้นะครับครับก็ทางศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่4นะครับได้มีโอกาสมาวันนี้นะครับ ซึ่งความรู้ที่ได้รับวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ นะครับอาจจะเป็นเบื้องต้นนะครับเนื่องจากเรื่องของเวลาถ้าจริงๆแล้วถ้าอยากรู้เพิ่มเติมนะครับก็แนะนำพ่อแม่นะครับไปใช้บริการที่ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่4ซึ่งเป็นหน้าที่ของเราในชุมชนในเขตรับผิดชอบของเราอยู่แล้วนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทาง ช่องนิว18นะครับที่ให้เกียรตินะครับให้ทางศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่4แล้วก็ชุมชนบ้านหนองกรุงได้มีโอกาสได้มาพบกันและได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับซึ่งเป็นหน้าที่ที่เราต้องช่วยเหลือกันต่อไปสุดท้าย ทางศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่4คงไม่มีอะไรมากก็ขอขอบพระคุณทางสื่อและก็ทางกลุ่มบ้านหนองกรุงนะครับที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีวันนี้ก็มีเกร็ดความรู้เป็นหนังสือและคู่มือเกี่ยวกับเรื่องการตลาดมามอบให้ทางกลุ่ม นะครับไว้เป็นที่ระลึกแล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ในกลุ่มต่อไปขอเชิญมารับมอบได้เลยครับครับ เชิญครับ ครับ
ขอบคุณนะคะช่องนิว18ที่มาดูแลกลุ่มของแม่มองเห็นผ้าไหมของแม่เส้นไหมของแม่ที่อยู่ในชุมชนเป็นวัฒนธรรมเก่าแก่นะที่ลูกๆมาซอย ผ้าไหมเฮาสิได้ออกสู่โลกกว้างไกลค่ะขอบคุณที่มาซอยเหลือให้หน่วยงานข้าราชการที่วิทยากรนำวิทยากรมาสอนด้านออนไลน์ต่างๆทางใส่โทรศัพท์ให้ถูกวิธีอินเทอร์เน็ตที่ขายของออนไลน์หวังว่าชุมชนบ้านหนองกรุงศรีกลุ่มผ้าไหมเนาะค่ะคงสิได้ขายของดีผ้าไหมแม่คงสิมีราคา ชาวโลกคงสิหูจักไก่ก้าวไก่ก็กันขอบคุณลูกๆค่ะ
จ้าชุมชนหนองกรุงศรีก็เป็นหมู่บ้าน หนึ่งที่เลี้ยงมีการเลี้ยงไหมเลี้ยงม่อนปลูกม่อนเลี้ยงไหมเอง มีการสาวแล้วก็มีการเลี้ยงแต่ละในเฮียนในครัวเรือนแต่ละบุคคล การผลิตเส้นไหมหรือทอไหมนี่ก็ให้แต่ละคนเฮ็ดแต่ละครัวเรือนเฮ็ดแล้วก็ให้ปันให้ลูกหลานไปใช้ต่อมาก็มีภาครัฐเข้ามาซอย มีการไปงานออกงานโอท็อปงานขายน้ำงานต่างๆในอำเภอ ในที่นี้ก็ขอขอบคุณรายการก้าวไปด้วยกัน ที่มองเห็นคุณค่าของการเลี้ยงไหม การผลิตเส้นไหมของบ้านหนองกุง ที่นำเจ้าหน้าที่ภาครัฐออกมาซอยแนะนำการขายวิธีการขาย วิธีการขายออนไลน์ด้วย แล้วก็ สิได้รู้จักว่าบ้านหนองกุงมีผ้าไหมที่ดีในทั่วประเทศให้ได้รู้จักว่าบ้านหนองกุงนี่ผลิตเส้นไหม ระดับ4ดาว แล้วก็มีของที่จำหน่ายทางออนไลน์ก็ได้ก็ขอขอบคุณรายการมากค่ะ
แต่ก่อนมาของ หมู่บ้านหนองกุงเฮาก็เลี้ยงปลูกม่อนเลี้ยงไหมตามแบบโบราณของพ่อแม่เฮาพาทำมาแต่เฮายังบ่ทันได้รู้ช่องทางของ การตลาด เพียงแต่ว่าเฮาเฮ็ดขายเฮ็ดขึ้นมาโดยชุมชนของเฮาขายในชุมชน หรือผู้ที่เพิ่นสนใจเสียก่อนแต่บ่ทันได้มีหน่วยงานใดเข้ามาสนับสนุนหรือมาส่งเสริม โชคดีที่รายการก้าวไปด้วยกันได้เชิญ ศูนย์ส่งเสริม อุตสาหกรรมภาค 4เข้ามาเป็นตัวแทนเป็นผู้นำพาให้ชุมชนของหนองกรุงศรีได้ก้าวไปข้างหน้าครับผม
โดยรวมทั้ง2วันที่ผ่านมานะครับในฐานะของแกปเปอร์ในฐานะสื่อมวลชนนะครับแล้วก็รายการก้าวไปด้วยกันครับต้องบอกว่ารู้สึกภูมิใจและก็เป็นเกียรติเป็นอย่างมากครับที่ได้นำหน่วยงานของภาครัฐนะครับแล้วก็รวมไปถึงชุมชนเนี่ยเข้ามาสานสัมพันธ์กันช่วยผลักดันกันนะครับทำให้เกิดความยั่งยืนและความมั่นคงในการดำเนินธุรกิจร่วมกันนั่นเองครับและในวันนี้ครับต้องขอขอบคุณนะครับวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผลิตเส้นไหมบ้านหนองกุงครับและรวมไปถึงศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 4 จังหวัดอุดรธานีครับที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการส่งเสริมความมั่นคงและยั่งยืนในครั้งนี้ครับ ชุมชนบ้านหนองกุงนะครับมีผลิตภัณฑ์ดีๆต่างๆ มากมาย จากการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม ความเชี่ยวชาญของชาวบ้านเป็นสิ่งสำคัญครับ เพราะสินค้ามีความละเอียดอ่อน นอกจากผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้วนะครับ การทำตลาดออนไลน์ก็มีความสำคัญในปัจจุบัน เพราะสามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้อย่างรวดเร็ว และเข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้ทั่วโลก และยังสามารถขยายตลาดได้อย่างรวดเร็วเลยล่ะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว กลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับรายการก้าวไปด้วยกัน ออกอากาศทุกวันเสาร์และอาทิตย์ เวลา 15 นาฬิกาถึงเวลา 15 นาฬิกา30 นาทีสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
นิว18